มาเด้อมาเด้อ ตำซั้วเหมือนกันทุกคน ใส่บักหัวหอยต้มไข่ กินข้าวข้าวเที่ยงครับผม ตำซั้ว ใส่หัวหอยน้ำ แซ่บบักยังครับมา อันนี้ผัด ผัดเครื่องในหมู ใส่หัวหอยมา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 ใส่มือเลยทุกคนเด้อทุกคนเด้อ โอ้ยกำ แซ่บครับ อืม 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 ทำไมล่ะ หน่อไม้หน่อไม้ หัวหอยหัวหอย หัวหอยหอยโข่ง อืมอืม ข้าวเที่ยงพี่น้อง กินโลดกินโลดพี่น้องไม่ต้องอาย ผมบ่ใส่ซ้อนเด้อ ใส่ซ้อนบ่แซ่บ บักเขียเคี้ยหน่วยหน่อยๆใส่บักเขียเคี้ย บักเขียเคี้ยนี่ไอ้บ่ใส่เด้อใส่บักเขียเคี้ยหน่อยๆนี่บ่บักเขียเคี้ยใส่หน่วยหน่อยๆ อืม แซ่บ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้เนี่ย มันขาดบ่ได้ของมัก ของมักเนาะ บ่ว่าสิต้มหมูต้มไก่ ต้มสร้าง ขาดบ่ได้คืออันตำบักหุ่งนี่ล่ะ อืม อ้าวอ้าว อืม แซ่บ